อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิกินจิเทโวเยสักโก ปัจฉังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานิเย มณีจินดาปิยังจะทะ นังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานนัสสันตุปัตถวาสัพเพทุกขาวูปะสเมนตุเตสักกัตตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปาลิลาหูปะสะมนังธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถเวสัพเพพยาวุปะสเมนตุเต สักกัตตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังเคสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสัพเพโรคา วุปะสเมนตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะ มหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสักโคปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุทมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินะ นัสสันตุปัตตวาสัพเพทุขาวุปัสเมนตุเตสักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวรังอริราหูปัสสมนังธัมมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาอุปัส เมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพโรคาวุปัสเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยาสังทา สังโฆนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมัมโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังตัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิราพังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพเชนะพหุชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตวาสัพเพทุกขาวุปสเมนตุเตสักกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปาริราหูปัส สามนังธรรมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตวาสัพเพพยาวุปสเมนตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตวาสัพเพโรคาวุปสเมนตุเต